สวัสดีครับผม watford นะจาก Channel watford Raptor นะ วันนี้นะครับอยู่กับ Ford Ranger นะครับเป็นตัว wildtrak นะครับ 3.2 ปี 2017 นะฮะ วันนี้ ถูกจับ Modify ใหม่นะครับทั้งหมดเลยนะฮะ เปลี่ยนโฉมไปเลยนะครับ ตัวนี้แปลงเป็นชุด widebody นะครับ widebody Raptor นะฮะ widebody Raptor แล้วก็ใส่ ชุดกันชน Open End นะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดนะฮะ เป็นเหล็กรอบคันเลยนะครับ นี่นะ เป็น wildtrak นะตรงประตูด้านหน้านะครับ แล้วก็ถูกแปลงโฉมนะ ทั้งหมดนะฮะ ตัวนี้โคมไฟหน้านะครับปกติเขาจะเป็น DRL แบบสีส้มนะเราทำการรื้อนะครับ ใส่ Daylight นะครับ Daylight ของแท้นะครับแล้วก็ วางลูกโปร R1 นะครับ แสงจะคมมากนะครับคันนี้ แล้วก็ใส่ครีบมัสแตงนะฮะ สังเกตงานครีบมัสแตงเรานะครับมันจะ ไม่มีสายไฟนะครับ ไม่มีสายไฟเกะกะนะฮะ ออปชั่นเขาจะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับแล้วก็ เป็น daytime นะฮะ ก็คันนี้ตกแต่งประมาณสัก2 เดือนได้นะฮะ พรุ่งนี้ก็ส่งงานนะครับ ตัวสกู๊ปฝากระโปรงนะครับ ใส่เป็น สกู๊ปแรดนะครับ <coughs> ทำสีดำเงาตัดดำด้านนะครับแล้วก็ ตัวแก้มนะครับ โป่งแก้มเนี้ย เราจะทำเป็นชุดเหมือน Raptor นะครับ นี่นะครับสเกลเหมือนแท้เป๊ะนะ จะเหมือนมากนะครับ อันนี้ มารีวิวกลางคืนนะเพราะว่า พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับเดี๋ยว จะไม่ได้ชมนะครับคันนี้เดี๋ยวจะพลาดนะฮะ แล้วก็นะครับ <coughs> ตัวนี้ชุดกันชนหน้าของ Open N นะฮะ เราสั่งทำพิเศษนะครับ ซึ่ง กันชนตัวนี้มันจะเป็นของตัว Raptor นะ เราสั่งทำนะครับมาใส่ ใน Ranger นะครับ มันจะรอนานนิดนึงครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ เป็นชุดแต่งของ ตัว Ranger นะฮะ แต่เราสั่งทำนะครับ ให้เข้ากับชุด widebody นะครับชุดโป่งของตัว Raptor นะครับสเกลแท้นะครับ นี่นะครับ สังเกตว่ามันจะแยกชิ้นได้นะครับตรงนี้ งานเนียนนะครับเป๊ะทุกจุดนะครับ นี่นะครับคิ้วล้อแยกได้นะ กลางคืนอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ชุดกันชนหน้านะครับเป็น ชุดกันชน Open End แบบ3มิตินะครับ ข้างใน จะมีตัวอักษรนะครับ Raptor นะ แล้วก็มีชุดไฟนะครับ <coughs> ไฟ LED นะครับทั้งหมด 12 ดวงนะครับ คันนี้ก็อัปเกรด ความสูงขึ้น2นิ้วนะครับเปลี่ยนปีกนกนะครับ ใส่โช้คอัพ กลางคืนอาจจะไม่เห็นนะครับ แล้วก็ชุดล้อนะครับ ใส่ของ Fuel Off-Road นะครับเป็น ลาย Assault นะครับตัวนี้ แม็กจะกว้างนะครับ สังเกตว่า ล้อมันโหดมากนะครับนี่ ให้ดูมิติความลึกนะ เห็นไหมฮะ แล้วก็จับคู่กับยาง XT นะครับนี่ ตัวนี้เสียงดังนะครับลายแต่ลายมันโหดนะฮะ เป็นบ้างเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะติดไฟนะครับ ติดไฟ steady นะครับ ตัวนี้จะมี cover 3 สีนะครับมีสีเหลืองนะครับสีดำ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินนี่แสงมันจะเป็นเหมือน backlight นะครับ backdrop อะไรประมาณนั้นนะที่ เวลาเราเปิดไปที่ถนนนะครับมันก็จะเห็นเส้นนะครับ เห็นเส้นถนนนะ ส่วนสีเหลืองก็จะเป็นตัวตัดหมอกนะครับ เป็นไฟตัดหมอกนะ แล้วก็ถ้าเราเอา cover นี้ออกก็จะ แสงก็จะสว่างมากนะฮะ ตัวนี้ทำ Kevlar นะครับที่กระจกด้วยนะครับ เป็น Kevlar แท้นะครับไม่ใช่ Kevlar ลอยน้ำนะฮะ นี่นะครับเงาแวบนะฮะ แล้วก็ข้างในก็ทำทั้งเซตนะครับ นี่เป็นชุดโป่งนะครับ Raptor นะครับ เป็นชุด Raptor นะครับ widebody Raptor นะครับ เป็นชุด kit นะฮะถอดเก่านะครับแล้วก็ใส่ใหม่นะครับ ตัวครอบมือก็จะใช้ของ Rhino นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะใส่ถาดด้านบนนะของ Hammer นะครับ มีไฟด้วยนะครับ มีไฟ นะครับต่อไฟแยกนะครับ ต่อสวิตช์แยกนะครับถาด เดี๋ยวผมลองเปิด ไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ภายใน ทำเป็น Kevlar นะ ลองสตาร์ท ภายในเป็น Kevlar นะ พวงมาลัย Kevlar นะครับ ตัวนี้เป็นงาน custom นะรื้อนะครับรื้อทั้งพวงเลย แล้วก็ นะครับเปลี่ยนทรงใหม่นะครับเป็นทรงทอมนะฮะ คล้ายๆของเบนซ์ AMG นะ จากพวงมาลัยธรรมดานะครับนี่จัดทรงใหม่นะ ก็คือ Kevlar การที่เราจะหุ้ม Kevlar ตรงนี้มันต้องเป็นเนื้อแข็งนะ ถึงจะหุ้มได้นะครับแล้วก็ คือเราปั้นใหม่หมดทั้งอันนะครับ นี่นะทรงมันจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ พอดีผมเห็นมีคนเหมือน เอาไปทำนะครับทำแบบคล้ายๆเลียนแบบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เหมือนกับเห็นของเราแล้วก็เอาไปทำนะแต่ว่าทรงมันไม่เหมือนกันนะครับ ดูดีๆนะครับ แล้วก็งานเนี่ยจะ ฉ่ำนะฮะ ผิวมันจะฉ่ำนะครับ แล้วก็ Kevlar ที่ดีเนี่ยมันต้อง ผ้านะครับไปทางเดียวกันนะครับ ลายผ้าไปทางเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้เราใช้ Alcantara นะครับ จับนุ่มๆตรงนี้จะสัมผัสนุ่มนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar นะครับ นี่ครับหัวเกียร์นะครับ ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับตัวนี้รับประกัน2 ปีนะครับ โน่นทำถึงข้างหลังนะครับ แผงหลังก็ทำนะครับ ก็คือทำทั้งคันตัวนี้ นี่นะครับ สปอร์ตมากนะ ทรงสวยมากนะครับ นี่นะครับสะท้อนแสงนะครับวิบวับ ฉ่ำนะ รับประกันสินค้า2 ปีนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดไฟให้ดู เปิดทุกอันเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นไฟด้านข้างครับ ตรงนี้ เนี่ยไฟด้านข้างนะครับ แล้วก็ไฟด้านหน้านะครับ ด้านบนนะฮะ อันนี้เป็นไฟ คล้ายๆ backdrop นะครับแสงจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่นะฮะ สังเกตตรงนู้นจะเป็น cut off ของ ลูกโปรนะครับ ลูกโปร R1 นะครับ แสงมันจะแบบคมชัดนะฮะ อันนี้อัปเกรดตัวไฟซีนอนนะครับ คลิปมัสแตงก็ติดปกตินะครับ นี่นะครับแคปล่าช่ำๆ หล่อมากนะ ให้ดูแสงนะครับนี่ แสงไฟนะครับคัตออฟนะฮะ สังเกตว่ามัน เราใส่ซีนอนแต่ว่าแสงมันจะผลักลงนะครับก็คือเรามีคัตออฟนะ แสง 6,000K นะครับตัวนี้ กลางคืนนี้สว่างจัดนะ นะครับ คันนี้เต็มระบบนะสุด นะครับสุดจัด ลองหักพวงมาลัยดูนะครับ ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นยาง XT นะครับนี่ ดอกอย่างนี้เลยนะครับเป็นบั้งนะครับ ดอกเป็นบั้งๆนะครับดัง เสียงดังแต่ว่ามันโหดนะครับ มันเข้ากับรถคันนี้มากนะฮะ เนี่ยสังเกตล้อนะครับ ลายแอสซอลนะครับ ติดตั้งโช้คอัพนะครับ 2.5 OEM นะครับสีแดงนะครับ ของ Profender นะครับตัวท็อปสุดแล้วก็ปีกนก ออปชั่นสีแดงนะครับนี่ ตัวนี้มี sub tank ปรับ 8 ระดับนะครับ ตัวนี้โอ้โหต้องเจาะเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ งานสร้างจริงๆนะครับอันนี้ ทำอยู่2 เดือนนะครับ ล้อแอสเซลหล่อๆนะครับกลางวันจะหล่อมากนะครับ อันนี้วงเลี้ยวนะเราก็ แต่งนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ชื่อรุ่น wildtrak นะครับแล้วก็บันไดก็จะเป็นของ Open End นะครับ Open End นะครับ ตัวนี้ ไฟ Steady นะครับแสงคมชัดมากนะครับ โอเค มาดูข้างหลังต่อนะครับตัวนี้ เป็น roll bar Open End นะครับ ข้างบนก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ โน่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโป่งหลังนะครับของตัว Body Kit Raptor นะครับ นี่ แล้วก็เอา liner ทับไว้ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดครอบนะนี่ นะดูสเกล เป๊ะนะครับ คิ้วล้อนะครับนี่แยกได้นะเดี๋ยวให้ดูมุมไกลบ้าง มุมไกลก็จะประมาณนี้ นะครับมันอาจจะไม่เห็นชัดมากนะครับ เพราะว่ามันมืดนะ ตัวฝาปิดนะครับฝาปิดน้ำมัน ตัวนี้นะครับ จริงๆรุ่นนี้จะมี ไอตัว เขาเรียกอะไร ไอโป่ง Raptor ตัวนี้มันมีหลายค่ายนะครับนี่ของเราก็จะ มันจะมีค่ายหนึ่งนะมันจะเว้าตรงนี้ไปนะครับ ซึ่งมันไม่สวยฮะ นี่ ของเราจะเนียนนะครับ ทำแบบปูดออกมาแล้วก็ มีฝานะครับ แต่อีกค่ายหนึ่งนี่เขาจะแหวกเลยนะครับตรงนี้มันจะหายไปเลยนะฮะ ซึ่งดูแล้วขัดตามากนะ ของเราให้ดูนะ นี่นะทำฝาออกมาเลยล็อกได้ปกตินะ ก็ แล้วก็ central lock ก็ล็อกปกตินะครับเติมน้ำมันได้ปกติ นะครับ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นสเกลของมันนะฮะ สเกลแท้นะครับ Raptor เนี่ยดูโป่ง นะครับ ไฟท้าย LED นะครับขาดไม่ได้สำหรับตัว ไม่ว่าจะเป็นชุด widebody นะครับหรือว่าตัว Raptor หรือว่า เป็นชุด Raptor แบบนี้นะครับ ฝาท้าย F150 นะ ตัวนี้ตัดสีดำด้านนะ มีสปอยเลอร์แบบ F150 นะ ส่วนไอตัวนี้ถ้ารถมันมีกล้องก็จะ เจาะใหม่ตรงนี้นะครับ เอามาแต่กล้องนะครับแล้วก็เอาโลโก้เก็บไว้นะฮะ เราก็จะตั้งกล้องให้ใหม่ตรงนี้นะครับ มันก็จะได้เป็นตัว Ford แบบเต็มๆอย่างนี้นะครับ ชุดกันชนท้ายนะครับ ชุดกันชนท้าย Open End นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นงาน custom อีกแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปซื้อทั่วไปนะครับไซส์นะครับไซส์มันจะไม่โอบนะฮะ นี่เลยนะครับเราสั่งทำพิเศษนะ สั่งกับโรงงานโดยตรงนะครับไม่ผ่านใครนะฮะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกนะครับตรงนี้3 เม็ดนะฮะแล้วก็ตรง กลมๆนี่จะเป็นไฟถอยนะ หล่อมากนะครับอันนี้ โหดกว่า Raptor นะดูสเกลล้อด้านหลังนะครับ ตัวนี้ผมเซตให้ ล้นจากโป่งมานิดนึงนะครับเพื่อดูให้มันบึกนะเราจะไม่เซตรถให้มันดูแบบล้อหุบนะครับ คือบางคน เอาชุดพวก widebody พวกนี้ ไปทำแถมให้ลูกค้านะครับแต่ว่า ไม่ได้มีความรู้เรื่องแต่งรถ หรือว่าเซตรถนะครับให้มันดูแบบสวยงามนะครับ ซึ่งมันเห็นแล้วมันก็ขัดใจนะครับ นี่กันชนก็โอบ ข้างเลยนะครับ มิติล้อด้านหลังนะครับนี่ประมาณนี้เลย หล่อล่ำมากครับ แวบๆคันเทานั้นก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ ลูกค้าให้ผ่ากันชนนะครับเหมือนตัวคันสีน้ำเงินนะฮะเดี๋ยวไว้รอชมรีวิวนะครับ นี่ก็จะเป็น roll bar open end นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทรงออกนะครับ ตัวนี้แบบว่า เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ตัวนี้รอนานสุดแล้ว นะครับ2 เดือนนะฮะ รอชุดแต่งนะครับ ส่วนอื่นๆถ้าเป็นชุด Raptor เนี่ยก็ไม่ยากครับ เราก็ใส่ได้เลยนะครับแต่ว่า มันล้อมันต้องแบบกว้างนิดนึงนะครับเนี่ย ต้องแบบดูบึกอะฮะ ไม่ใช่ว่าเอาล้อไปอยู่ ในโป่งครับมันซึ่งแบบ เห็นแล้วก็ขัดใจเนาะ แต่ก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ ตัวบาร์พีเอ็นนะครับ 30,000 กว่าบาท ตัวนี้กันชนหน้านะครับกันชนท้ายบันได roll bar นะครับก็ น่าจะแสนกว่าบาทนะตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะชุด Open End นะครับสำหรับ ranger นะครับ 2017 คันนี้นะครับลูกค้า เอารถมานะครับ ให้เรา modify ปรับโฉม เปลี่ยนลุคไปเลยนะครับนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าก็จะมารับรถแล้ว วันนี้ก็แอบมารีวิวตอนมืดนะเพราะว่า ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ ก็ กลัวพลาดนะครับกลัวพลาดเพราะว่าคันนี้ ถือว่าเป็นงานสร้างนะครับ งานสร้าง แบบสุดเลยคันนี้ เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่สนใจจะตกแต่งรถแนวนี้นะครับหรือว่าแนวไหนก็ได้นะครับ แนวไหนก็ได้ที่มีอยู่ บนโลกนี้นะฮะที่มันมีชุดแต่งนะครับก็ ทางเราก็ทำให้ได้หมดนะ มันจะเป็น Ford นะฮะหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับลองถามมาดูได้นะครับ เอาตัวอย่างมาดูนะครับไม่ยากครับ ทีมช่างเราทำได้นะครับ ก็ วันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ้าเกิด ไม่ฝนไม่ตกนะเดี๋ยวผมจะเก็บภาพนะครับเก็บภาพ ตอนกลางวันนะครับไว้ให้ชมกันชัดๆว่าชุดแต่ง ชุดนี้มันสวยงามยังไงนะ มันหล่อขนาดไหนนะ โอเค ก็ถ้าชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาต กลับไปพักผ่อนก่อนนะครับ หลังจาก แต่งรถมาหลายวันนะฮะ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปคันนี้นะครับแชร์ไปเลยนะครับ นี่ใครสนใจแต่งแนวนี้ทักมานะครับได้หมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น f150 widebody นะครับ อันนี้เราพร้อมมากนะครับ โอเคครับก็ไว้เพียงที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ